จัดไปวัยรุ่น Honda Jazz GK พิมพ์นิยม วันนี้ผมมีมาให้แล้ว 1 คันตรงนี้เลยนะครับ รถปี 2017 ตัวนี้ได้เป็นสีเทาด้วยนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 เท่านั้นเองนะครับ นี่มาเลยตรงนี้ใส่ daylight มาให้แล้ว พร้อมไฟตัดหมอกแจ่มๆตรงนี้เลยนะครับผมนี่ล้อแม็กหล่อๆตรงนี้สีเทานะฮะแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ตัวเสาประตูนี้เป็นไงล่ะ ลาย Kevlar คาร์บอนตรงนี้นะครับ GK นะฮะนี่มีสปอยเลอร์มาให้แล้วเรียบร้อยเลยด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนี่เบาะนะฮะพับเรียบได้เลย นี่นอนได้เลยนะครับ บอกเลย คุ้มแน่นอนคันนี้ Honda Jazz GK นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะฮะนี่มาดูเลยนะครับนี่ภายในสวยสดงดงามนะฮะตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะครับ เลขไมล์เพียง 70,000 โลเท่านั้นเองนะฮะไมล์โคตรน้อยเลยนะครับผมใครหารุ่นนี้อยู่นะฮะนี่ Honda Jazz GK ตรงนี้นะฮะผมจัดมาให้แล้วนะครับผม รีบจองเป็นเจ้าของก่อนใครได้เลยนะฮะที่เบอร์ 0877914199 นะครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้นะครับหาได้ยากแล้วนะครับ ใครได้ไปนะฮะบอกได้เลยว่าสุดแน่นอนเฟี้ยวแน่นอนนะครับผมโทรมา 0877914199 นะครับ